ทำไมยังไม่ควรซื้อ iPhone 16 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทำไมยังไม่ควรซื้อ iPhone 16 Apple กำลังจะเปิดตัว iPhone 16 ในกิจกรรม It's Go Time ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน เวลา ศูนย์นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาทั้ง iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ข้อมูลและภาพต่างๆ ก็หลุดออกมาจนฉ่ำปอด แทบไม่เหลืออะไรให้ได้ลุ้นแล้ว จนหลายคนคงมีตัวเลือกในใจแล้วว่า ซื้อหรือไม่ซื้อ หรือยังตัดสินใจไม่เด็ดขาด วันนี้ขอเสนอเหตุผลในการระงับกิเลสที่จะช่วยห้ามใจไม่ให้อัปเกรด iPhone 16 ในคลิปนี้ หนึ่ง Apple Intelligence ยังไม่พร้อมและไม่รู้จะพร้อมเมื่อไหร่ Apple เปิดตัวชุดฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์ Apple Intelligence ออกมาในเดือนมิถุนายน วางกลยุทธ์เป็นจุดขายใหม่บนสินค้ากลุ่ม iPhone iPad และ Mac มี iPhone รุ่นที่รองรับคือ iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro Max iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max รายชื่อข้างต้นอาจเห็นได้ว่า iPhone หลายรุ่นตกขบวนไม่ได้ใช้งาน Apple Intelligence ด้วยข้อจำกัดของขนาดแรม แม้ชิปจะไม่ใช่อุปสรรคก็ตาม ดังนั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกหากผู้ใช้ iPhone กลุ่มที่ไม่รองรับตั้งแต่ iPhone 15 ลงไป มอง Apple Intelligence เป็นเหตุผลที่อาจจะอัปเกรดมา iPhone 16 ทว่าถ้าดูตามสถานการณ์ปัจจุบัน คุณคงไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้น เหตุผลคือ Apple Intelligence ยังมีสถานะลูกผีลูกคน ตอนนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ประเด็นเรื่องความพร้อมใช้งานก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตๆ บ้างหรือว่า บางฟีเจอร์อาจมาปลายปี บ้างหรือว่าเราต้องรอถึงปีหน้า ยังไม่นับประเด็นเรื่องภาษาที่รองรับ ซึ่งในช่วงแรกจะรองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นอีก สอง มือถือเครื่องเดิมยังใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา คุณอาจไม่มีความจำเป็นต้องอัปเกรดเป็น iPhone 16 และ iPhone 16 Pro ถ้าเครื่องเดิมยังใช้งานได้ลื่นไหลอยู่ โดยเฉพาะ iPhone 12 iPhone 13 iPhone 14 และ iPhone 15 เพราะชิปยังแรงระดับแถวหน้าอยู่ กล้องก็ยังถ่ายชัด ถ่ายนกเป็นนก ถ่ายไม้เป็นไม้ และที่สำคัญซอฟต์แวร์ก็ยังไม่หมดระยะอัปเดต หากจะมีข้อยกเว้นก็คงเป็นกรณีที่ว่า เครื่องเดิมมีชิ้นส่วนที่ชำรุด หรือเสื่อมสภาพจนส่งผลต่อการใช้งานเช่น แบตเตอรี่เริ่มไม่เก็บไฟ ชาร์จแต่ละครั้งเริ่มอยู่ได้ไม่ครบวัน หน้าจอแตก เลนส์กล้องแตก ฝาหลังแตก ไมโครโฟนพัง ลำโพงไม่ดัง กรณีนี้ถ้ายังอยู่ในระยะประกันก็ดีไป แต่ถ้าหมดประกันไปแล้ว และมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมสูง หรือเครื่องเสียหายหนัก บางทีการเลือกซื้อเครื่องใหม่ไปเลย ก็น่าจะสบายใจกว่าในระยะยาว ไม่ต้องกังวลว่าซ่อมมาแล้วอาจไม่จบต้องมาซ่อมซ้ำอีกรอบ สาม ฮาร์ดแวร์เปลี่ยนนิดเดียว แต่ราคาอาจแพงขึ้น iPhone สิบหก และ iPhone สิบหก Plus จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ เท่าเดิม ดีไซน์คล้ายเดิมแต่วางกล้องแนวตั้ง ขอบจอบางลง ชิป เอ สิบแปด Bionic แรม แปด จิกะไบต์ มีปุ่ม Capture Button เพิ่มมา มีปุ่ม Action Button เพิ่มมา ปรับปรุงไมโครโฟน กล้องหลักไม่เปลี่ยน กล้อง Ultra Wide ถ่ายมาโครได้ รองรับ Apple Intelligence แล้ว iPhone 16 Pro และ iPhone สิบหก Pro Max จอ หกจุดสาม นิ้ว และ หกจุดเก้า นิ้ว ใหญ่กว่ารุ่นเดิม ศูนย์จุดสอง นิ้ว ดีไซน์เหมือนเดิม ขอบจอบางลง ชิป เอ สิบแปด Pro แรม แปด จิกะไบต์ หรือสูงกว่า มีปุ่ม Capture Button เพิ่มมา ปรับปรุงไมโครโฟน กล้องหลักไม่เปลี่ยน กล้อง Ultra Wide อัปเกรดเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง Telephoto ห้า เอ็กซ์ เท่ากันทั้งสองรุ่น หลายคนคงเห็นตรงกันว่า iPhone สิบหก และ iPhone สิบหก Pro มีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์แค่เล็กน้อย เหตุผลที่เป็นเช่นนี้คงไม่มีใครทราบ นอกเสียจาก Apple เอง แต่คงพอเดาได้ว่า Apple Intelligence เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ Apple ต้องปรับลำดับความสำคัญ เมื่อปัญญาประดิษฐ์กลายเป็นเทรนด์ที่มาแรงที่สุดบนโลกเทคโนโลยี และคู่แข่งสำคัญอย่าง Samsung และ Google ต่างก็มีฟีเจอร์ Galaxy เอ ไอ และ Google เอ ไอ ที่พร้อมใช้งานแล้ว ความสำคัญของการยกระดับฮาร์ดแวร์ iPhone สิบหก ในปีนี้จึงลดหลั่นลงไป ในอีกมุมหนึ่งมีข่าวว่า iPhone มีต้นทุนสูงขึ้นมานานแล้ว และยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมา Apple ยังคุมราคาเริ่มต้นเอาไว้ได้ดีที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์เท่าเดิม ตั้งแต่ iPhone สิบสอง ถึง iPhone 15 แต่ข่าวลือเรื่องการปรับราคาก็วนกลับมาอีกครั้งใน iPhone 16 ในปีนี้ สมมติว่า iPhone 16 มีราคาแพงขึ้นจริง แล้วได้ฮาร์ดแวร์ที่เปลี่ยนไปมาก การอดใจรอ iPhone สิบเจ็ด ในปีหน้าอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า สี่ ปีหน้ามีตัวเลือกเยอะกว่า iPhone สิบเจ็ด Air และ iPhone เอส อี ใหม่ ปีนี้ข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone ค่อนข้างแปลกกว่าปีก่อนๆ เพราะข่าวลือของ iPhone สิบเจ็ด ทยอยออกมารัวๆ ตั้งแต่ก่อนที่ iPhone 16 จะเปิดตัว แถมน้ำหนักความเชื่อถือสูงลิบ เพราะหลุดมาจากตัวพ่อของวงการเช่น มาร์ค กอร์แมนแห่งบลูมเบิร์ก และมิงชือกัว นักวิเคราะห์ซัพพลายเชนขาประจำ ข้อมูลคร่าวๆคือ ไม่มี iPhone สิบเจ็ด Plus แล้ว แต่มี iPhone สิบเจ็ด Air เป็น line-up ใหม่ ขายความบางเบา ปรับดีไซน์ใหม่หมดในรอบหลายปี ตัวท็อปมีแรม สิบสอง จิกะไบต์ ตัวท็อปได้กล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลน อัปเกรดกล้องหน้า ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ทุกรุ่น เคลือบสารลดแสงสะท้อนแบบเดียวกับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เพิ่มระบบระบายความร้อน Vapor Chamber นอกจากนี้ปีหน้าจะมี iPhone เอส อี รุ่นที่ สี่ เป็นอีกทางเลือก หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดศูนย์หก นิ้ว กล้องหลังเดี่ยว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ชิป เอ สิบแปด Bionic ที่อาจเป็นตัวเดียวกับ iPhone 16 รุ่นมาตรฐาน รองรับ Apple Intelligence และที่สำคัญราคาถูกกว่า ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ต้องการการใช้งานที่หวือหวา ทำให้ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเกินจำเป็น เพื่อเข้าถึง iPhone ห้า ย้ายมาจาก Android งบบานปลายกว่าที่คิด สำหรับผู้ใช้งาน Android นอกเหนือจากเหตุผลที่กล่าวไป ยังมีเหตุผลเพิ่มเติมอีก สอง ข้อ ที่แนะนำให้พิจารณา เมื่อคิดย้ายข้ามฟากไป iPhone 16 ดังนี้ ข้อแรกคือค่าใช้จ่ายของคุณบานปลายกว่าที่คิด เพราะสินค้าของ Apple มีอุปกรณ์เสริมรองรับหลายอย่าง เคสมีให้เลือกเยอะกว่ายี่ห้ออื่น ไหนจะสารพัดของเล่นที่แปะติดกับ MagSafe อันแสนยั่วยวนชวนให้เสียตังค์ และสักพักอาจมีความรู้สึกอยากงอก iPad AirPods หรือ MacBook ตามมา และแอป Google Play กับ App Store ก็ถือเป็นคนละแพลตฟอร์ม แอปที่เคยซื้อมาต้องซื้อใหม่ทั้งหมด ข้อถัดมาคือยังมีเหตุผลเพิ่มเติมอีก สอง ข้อ คุณอาจเจอเรื่องปวดหัวตามมา จากข้อจำกัดบางอย่าง ตัวอย่างคือการที่ Quick Share กับ AirDrop แชร์หากันไม่ได้ หรือการที่ iOS ไม่รองรับการแบ่งแอป สอง หน้าจอ หน้าต่างลอย และการขนแอปเป็นต้น แต่ถ้าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมายังไม่เพียงพอต่อการระงับกิเลสของคุณได้ก็ไม่เป็นไร มารอติดตามราคาและวันวางจำหน่ายทางการ iPhone 16 ไปพร้อมๆกันในกิจกรรม It's Go Time ของ Apple ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน เวลา ศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีตามเวลาของประเทศไทย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ